คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน นอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว
สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปเลขเด่นปักหลักร้อยบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกันสามสูตร ก็จะได้เลขเด่นสามเลข แต่ละสูตรเข้ามาแล้วสี่งวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่ง ใช้แถวที่สอง บวกด้วยแถวที่สิบเอ็ด บวกด้วยแถวที่สิบสอง บวกด้วยแถวที่สิบสามและบวกด้วยแถวที่สิบห้า ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วยหนึ่ง ก็จะได้เลขเด่น ปักหลักร้อยบน มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ
เริ่มจากงวดวันที่หนึ่งธันวาคมปีหกเจ็ด ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่สิบหกกันยายนปีหกเจ็ด ศูนย์บวกสามเป็นสาม สามบวกศูนย์เป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก ก็จะได้เลขเด่นหก เลขท้ายสามตัวบนงวดที่หนึ่งตุลาคมปีหกเจ็ด ออกหกหกห้า ก็เข้าเลขหกนะครับ เข้าปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสามตัวบนสองสองหนึ่ง ก็เข้าเลขสองนะครับ เข้าปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่สี่ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักร้อยบนงวดที่หนึ่งธันวาคมปีหกเจ็ดที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่สิบหกพฤศจิกายนปีหกเจ็ด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสามเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสามสิบสอง ก็จะได้เลขเด่นสอง ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สอง ใช้แถวที่สามบวกได้แถวที่สี่ บวกได้แถวที่สิบ บวกได้แถวที่สิบสี่ และบวกได้แถวที่สิบหก ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วยหนึ่ง ก็จะได้เลขเด่น ปักหลักร้อยบน เอามาเช็คผล มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่หนึ่งตุลาคมปีหกเจ็ด ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่สิบหกกันยายนปีหกเจ็ด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก สิบหกบวกศูนย์เป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบหก ก็จะได้เลขเด่นหก เลขท้ายสามตัวบนงวดที่หนึ่งตุลาคมปีหกเจ็ด ออกหกหกห้า ก็เข้าเลขหกนะครับ เข้าปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสามตัวบนสอง สอง หนึ่ง ก็เข้าเลขสองนะครับ เข้าปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่สี่ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักร้อยบน งวดวันที่หนึ่งธันวาคมปีหกเจ็ดที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่สิบหกพฤศจิกายนปีหกเจ็ดก็งวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบหก ก็จะได้เลขเด่นหก ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ
ญาตประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ วันนี้ผมจะนำพระพระราชบัญญัติรถยนต์พรบนะครับ ราคาประหยัดมาเสนอให้เพื่อนๆที่ใช้รถยนต์ส่วนบุคคล ไม่ใช้รับจ้างหรือให้เช่านะครับ สำหรับรถ รถนั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดที่นั่ง หรือรถ เอส ยู วี หรือกระบะสี่ประตูนะครับ รหัสตามสำเนาทะเบียนรถก็คือรยหนึ่งนะครับ ที่มีป้ายทะเบียนสีขาว ตัวหนังสือสีดำ ปกติราคาจำหน่าย หกร้อยสี่สิบห้าบาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์ วันนี้ผมมาเสนอลดพิเศษนะครับ อย่างกรณีบริษัทบริษัท ไอแคร์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ลดไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็บริษัทอื่นๆอีกห้าบริษัทนะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้วก็สำหรับรถปิกอัพสองประตูนะครับ รถกระบะสองประตู รหัสรยสาม ทะเบียนสีขาวตัวหนังสือสีเขียวนะครับ ปกติจะราคา เก้าร้อยหกสิบเจ็ดบาท ยี่สิบแปด สตางค์ วันนี้เสนอราคาพิเศษนะครับสำหรับ ไอแคร์ ก็ เจ็ดร้อยสิบ บาท ซึ่งลดไป สองร้อยห้าสิบ บาท อย่างกรณีบริษัทบริษัท ไอแคร์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ลดไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็บริษัทอื่นๆอีกห้าบริษัทนะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้วก็สำหรับรถปิกอัพสองประตูนะครับ รถกระบะสองประตูนะครับ ปกติราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาท สามสิบห้า สตางค์ วันนี้ก็สำหรับบริษัท ไอแคร์ ก็ลดเหลือ แปดร้อยสี่สิบ บาท ก็เหลือสามร้อยลดไปสามร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็อีกห้าบริษัทเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ผมขอย้ำอีกทีนะครับสำหรับรถใช้เฉพาะส่วนบุคคลไม่รับจ้างหรือให้เช่านะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็เตรียมเอกสารตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับเอกสารกรมธรรม์ผมจะส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ทางไลน์นะครับ ซื้อสินค้าแล้วไม่รับคืนนะครับกรณีที่ลูกเพื่อนๆต้องการกรมธรรม์ฉบับจริงทางไปรษณีย์ผมก็จะส่งให้ได้นะครับ แต่ขอค่าบริการค่าขนส่ง สามสิบ บาทนะครับ แล้วก็จะได้รับกรมธรรม์ภายใน เจ็ด วัน ก่อนส่งเอกสารก็ตรวจสอบนะครับ ว่าทะเบียนรถเลขตัวถังว่าชัดเจนหรือเปล่านี่สำคัญนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะไม่คุ้มครองนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ หรือจะพิมพ์ในไลน์เพิ่มเพื่อนก็ แอท หกหนึ่งเก้า เอช แอล วี อาร์ ยู นะครับ ถ้าถ้าสนใจสอบถามเพิ่มเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด อันนี้ก็เป็นหมายเลขใบอนุญาต ประกันวินาศภัยของผมนะครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปเป็นสูตรที่สาม ใช้แถวที่แปด บวกด้วยแถวที่สิบสอง สองครั้ง บวกด้วยแถวที่สิบห้า และบวกด้วยแถวที่ยี่สิบ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วยหนึ่ง ก็จะได้เลขเด่น ปักหลักร้อยบน เอามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่หนึ่ง ตุลาคมปีหกเจ็ด ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่สิบหกกันยายนปีหกเจ็ด ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกแปดเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก ก็จะได้เลขเด่นหก เลขท้ายสามตัวบนงวดวันที่หนึ่งตุลาคมปีหกเจ็ด ออกหกหกห้า ก็เข้าเลขหกนะครับ เข้าปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสามตัวบนสองสองหนึ่ง ก็เข้าเลขสองนะครับ เข้าปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่สี่ติดต่อกัน เอามาดูกันครับว่าสูตรที่สามนี้ เราจะได้เลขเด่นปักหลักร้อยบน งวดวันที่หนึ่งธันวาคมปีหกเจ็ดที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่สิบหกพฤศจิกายนปีหกเจ็ดก็งวดที่ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ที่ออกสองสองหนึ่ง สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเก้า ก็จะได้เลขเด่นเก้า ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเลขดับปักหลักร้อยบน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง
ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท หกหนึ่งเก้า เอช แอล วี อาร์ ยู มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยไลน์ ไอ ดี ของผมนะครับ แอท แปด หนึ่ง สอง ซี เอ็กซ์ ดับเบิลยู คิว บี มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ